สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำซีรีส์นะคะ ในช่วงนี้ซีรีส์แนววัยรุ่นแนวรั้วโรงเรียนเนี่ยกำลังมาแรงมากๆเลยค่ะ และหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือเรื่องเธอคือฝันหวานละมุน ที่นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มดาวรุ่งกำลังมาแรงโจอี้หลาน ประกบคู่กับนางเอกดาวรุ่งเช่นกันจวงต๋าเฟยค่ะ เล่าเรื่องราวของหลินอี่จิง หญิงสาววัยมัธยมปลายที่อาศัยอยู่กับแม่ในต่างเมืองค่ะ เนื่องจากครอบครัวของเธอเนี่ยหย่าร้าง พ่อของเธอแต่งงานมีครอบครัวใหม่ และเธอเนี่ยก็มีพี่ชายที่เป็นลูกติดของแม่เลี้ยงอีกหนึ่งคน หลินอี่จิงเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกดีกับพ่อมากนักค่ะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะพูดคุยกันไม่ได้ วันหนึ่งค่ะแม่ของหลินอี่จิงเนี่ยหลอกให้เธอมาอยู่กับครอบครัวของพ่อ โดยแม่เนี่ยบอกกับเธอว่าแค่มาเที่ยวหาพ่อไม่กี่วัน แต่ว่าเมื่อมาถึงค่ะหลินอี่จิงก็ได้รู้ว่าแม่ของเธอต้องการให้เธอย้ายมาอยู่กับพ่อ ซึ่งด้วยเหตุผลอะไรเธอก็ไม่สามารถรับรู้ได้ เพราะว่าแม่ของเธอเนี่ยปิดบังเรื่องนี้ค่ะ และก่อนที่หลินอี่จิงจะย้ายมาแม่ของเธอได้ให้สร้อยข้อมือมาหนึ่งเส้นค่ะ แต่ว่ามีเหตุทำให้สร้อยขาด หลินอี่จิงเนี่ยเลยได้พบกับเซินเจี้ยน ผู้ดูแลร้านเครื่องประดับเงินชิงเหอ เธอเอาสร้อยข้อมือเนี่ยไปซ่อมที่นั่นค่ะ และต่อมาหลินอี่จิงเนี่ยก็ได้พบกับเซินเจี้ยนที่โรงเรียนมัธยม และก็บังเอิญได้เป็นเพื่อนร่วมโต๊ะกันด้วย ชื่อเสียงของเซินเจี้ยนเนี่ยไม่ธรรมดาค่ะ มีประวัติเป็นเด็กเกเร และก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีเรื่องชกต่อยจนถึงขั้นต้องพักการเรียนอีกด้วย เพื่อนๆในโรงเรียนเนี่ยต่างก็กลัวเซินเจี้ยนกันทั้งนั้นค่ะ แต่สำหรับหลินอี่จิงแล้วเธอไม่กลัวเขาเลยสักนิด จนต่อมาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เป็นเพื่อนสนิทกันค่ะ นับวันก็ยิ่งรู้ใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ ในยามที่ใครมีปัญหาเนี่ยพวกเขาก็จะช่วยเหลือกันและกัน เรื่องราวความสัมพันธ์ของเซินเจี้ยนและหลินอี่จิงเนี่ยกำลังมีการพัฒนาอย่างมากค่ะ ทั้งสองคนเนี่ยสัญญากันว่าจะช่วยกันตั้งใจเรียนแล้วก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน แต่ว่าวันหนึ่งค่ะ แม่ของหลินอี่จิงก็กลับมาหาเธอ และจะพาเธอย้ายกลับไปยังเมืองที่เธอเคยอยู่ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยทางเซินเจี้ยนก็กำลังมีปัญหาทางบ้านค่ะ เพราะว่าน้าของเขาค่ะ น้าของเขาเนี่ยนอนเป็นเจ้าชายนิทราอาการขั้นวิกฤตทำให้เซินเจี้ยนเนี่ยไม่ได้มาโรงเรียนบ่อยนัก เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้พูดคุยกันเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ ส่วนหลินอี่จิงเนี่ยเธอเองก็ไม่สามารถขัดใจแม่ได้ เธอย้ายไปโดยที่ไม่บอกเซินเจี้ยนค่ะ ไม่ลาเลยสักคำ รู้เรื่องเนี่ยก็เมื่อเธอย้ายไปแล้ว เขาไม่สามารถรั้งเธอไว้ได้ค่ะ แต่ความหวังเดียวที่เซินเจี้ยนมีเนี่ยก็คือจะได้พบกันอีกครั้งก็คือตอนเข้ามหาวิทยาลัย เซินเจี้ยนเนี่ยเชื่อมั่นค่ะว่าหลินอี่จิงเนี่ยจะต้องไม่ลืมสัญญานี้แน่นอน เรื่องราวชีวิตการเติบโตของพวกเขาและความรักของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องไปติดตามต่อกันในซีรีส์นะคะ ซีรีส์เรื่องเธอคือฝันหวานละมุนเป็นซีรีส์แนวความรักใสๆโรแมนติก เน้นดูแบบสบายๆค่ะ เป็นการเล่าเรื่องราวชีวิตวัยรุ่นของตัวละครที่เกิดจากครอบครัวที่ต่างกัน และก็มีปัญหาต่างกัน เนื้อเรื่องเนี่ยบอกตรงๆว่าออกแนวหน่วงจัดและก็ drama ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ drama แบบร้องไห้ตับพัง แต่จะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาชีวิต เด็กวัยมัธยมค่ะที่จะต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ซึ่งในวัยนั้นเนี่ยบางปัญหาเนี่ยมันหนักมากๆ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็เลือกที่จะเดินทางเดินชีวิตของตัวเองได้อย่างมั่นคงและก็สง่างามค่ะ การดำเนินเรื่องเนี่ยไม่เร็วค่ะ จะเน้นดูค่อยๆสบายๆ จะค่อยๆถ่ายทอดในแต่ละจุดสำคัญของชีวิตเด็กวัยมัธยม ที่จำเป็นที่จะต้องโตก่อนวัยอันควรเพื่อเอาชีวิตรอดค่ะ เซินเจี้ยนพระเอกของเรื่องนะคะ เขาเติบโตมากับน้าค่ะ แม่ของเขาเนี่ยเสียชีวิตและพ่อของเขาก็ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ เขาเนี่ยมีความผูกพันกับน้ามากๆค่ะ เพราะว่าในตอนที่เขายังเป็นเด็ก ในเวลาที่ไม่มีใครต้องการเขาเนี่ยน้าเขาเป็นคนที่ดูแลทั้งกายใจ และก็อยู่เคียงข้างเขามาตลอดค่ะ และพระเอกเนี่ยก็กำลังทำตามความฝันของตัวเองก็คือการเป็นนักกีฬายิงปืน และก็กำลังเป็นดาวรุ่งด้วยค่ะทุกคน อนาคตเนี่ยกำลังไปได้ไกล แต่ว่าวันหนึ่งค่ะน้าของเขาเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุทำให้กลายเป็นเจ้าชายนิทรา ในทุกๆวันค่ะ พระเอกเนี่ยเหมือนมีชีวิตอยู่เพื่อน้าเท่านั้น และน้าของเขาเนี่ยก็มีลูกศิษย์อีกหนึ่งคนค่ะ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่อิจฉาพระเอกมาตลอด และต้นเหตุที่ทำให้เรื่องราวชีวิตของพระเอกเนี่ยแย่ลง รวมถึงเรื่องของที่น้าเกิดอุบัติเหตุด้วยเนี่ย ก็เป็นต้นเหตุมาจากลูกศิษย์คนนี้แหละค่ะ ซึ่งสิ่งที่พระเอกจะต้องเจอก็คือ ดูแลน้าที่นอนยังไม่ฟื้น ทิ้งความฝันนักกีฬายิงปืนของตัวเอง เปิดร้านเครื่องประดับเงินเพื่อน้า มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับลูกศิษย์น้าจนต้องถูกพักการเรียนค่ะ อดทนกับการโดนลูกศิษย์น้าเนี่ยตามรังควานด้วย และในแต่ละเดือนนะคะ เขาจะต้องหาเงินค่าเช่าร้านเครื่องประดับมาจ่ายค่ะ เพื่อรักษาร้านนี้ไว้ บอกเลยว่าชีวิตพระเอกเนี่ยเศร้ามากแล้วก็ไม่ง่ายเลยค่ะทุกคน ส่วนหลินอี่จิงนางเอกของเรื่องนะคะ พ่อแม่หย่าร้างค่ะ อาศัยอยู่กับแม่จอมเผด็จการ แม่ของเธอเนี่ยบังคับให้เธอทำตามในสิ่งที่แม่ต้องการมาตลอด นางเอกเนี่ยแทบจะไม่ได้แสดงความคิดเห็นของตัวเองเลยค่ะ รวมถึงการที่โดนหลอกให้ย้ายมาอยู่กับครอบครัวของพ่อด้วย นางเอกเนี่ยเลยรู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งแล้วก็ไม่มีบ้าน เพราะเธอเนี่ยก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อมากนักค่ะ และก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่จะต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตบ่อยครั้งมากๆ การที่เธออยู่บ้านกับพ่อเนี่ยทำให้เธอไม่สบายใจค่ะ เธอเนี่ยก็เลยต้องดิ้นรนหาเงินเพื่อที่จะย้ายออกมาอยู่หอ จนเธอเนี่ยสามารถปรับตัวกับทุกอย่างได้ แต่ว่าแม่ค่ะก็มาขัดความสุขให้ย้ายโรงเรียนอีก แถมแม่เนี่ยยังยึดมือถือไม่ให้ติดต่อกับเซินเจียนด้วย จนเมื่อเธอจะเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ เธอเนี่ยใช้ความกล้าอย่างมากแล้วก็ต่อสู้กับแม่ค่ะ ต่อสู้อย่างมากที่จะเข้าเรียนในที่ที่ตัวเองเนี่ยต้องการ เธอคิดว่าเธอจะต้องทำให้แม่เนี่ยยอมรับในสิ่งที่เธอเลือกให้ได้ค่ะ รวมถึงเรื่องเซินเจียนด้วย แต่ว่าแม่เนี่ยก็มีวายขัดขวางค่ะ ขู่บังคับหลายอย่างจะให้ไปเรียนต่างประเทศบังคับให้เลิกกับพระเอก เรียกได้ว่าแม่เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าเบื่อมากๆพอๆกับลูกศิษย์ของน้าพระเอกเลยละค่ะ ในเรื่องเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาทั้งใหญ่เล็กเข้ามาให้พระนางเนี่ยแก้ไขเยอะมากค่ะ แต่ด้วยความที่เป็นคนสู้ชีวิต พระนางเนี่ยเป็นคนที่ใช้สมองได้ดีเลิศมากๆ จึงมักช่วยกันแก้ปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ ในเรื่องเนี่ยจะมีจุดที่พระเอกต้องค้นหาตัวตนของตัวเองค่ะ เป็นตัวตนของตัวเองแบบที่ไม่ต้องยึดติดกับน้า และก็กลับไปเป็นนักกีฬายิงปืน ในตอนเหล่านี้เนี่ยก็จะเห็นถึงความพยายามความอดทนของตัวละครค่ะ และเนื้อเรื่องเนี่ยก็ถ่ายทอดชีวิตเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันได้ดีมากๆค่ะ ส่วนนางเอกเนี่ยก็มีสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แต่ด้วยความที่เธอรู้ว่าพระเอกเนี่ยไม่สามารถขาดเธอได้ เพราะสำหรับพระเอกเนี่ยนางเอกคือชีวิตของเขาเลยค่ะ นางเอกเนี่ยเลยต้องทำในสิ่งที่อยากทำไปด้วย แล้วก็ต้องคอย support พระเอกด้วย คือพระนางเรื่องนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันด้วยความรักแล้วก็ความเข้าใจกันมากๆค่ะ เหมือนมาเติมเต็มส่วนที่ขาดให้กันและกัน ดูแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่อิ่มเอมใจแล้วก็ happy มากค่ะ และในเรื่องนะคะยังมีตัวละครสมทบอื่นๆค่ะ เช่นพี่ชายนางเอกเพื่อนๆของพระนางค่ะ ทุกคนเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของตัวเอง ในเรื่องเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องราวของตัวละครสมทบได้อย่างดีเช่นกันค่ะ สมเหตุสมผลแบบพอสมควรไม่ได้แย่งซีนพระนางจนเกินไป เหมือนตัวละครทุกตัวเนี่ยเติบโตมาพร้อมกันค่ะ และก็เป็นจุดที่สบายใจของกันและกันด้วย บอกเลยว่าฟีลกู๊ดมากๆค่ะทุกคนหากใครนะคะที่ยังไม่ได้รับชมเรื่องนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ อาจจะไม่ได้มีซีนหวานมากนะ แต่ก็มีค่ะ เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นแนวแค่แบบมองตาก็รู้ใจ เนื้อเรื่องเนี่ยอบอุ่นค่ะ บอกเลยว่าดูแล้วเนี่ยต้องชอบแน่นอน สามารถรับชมซับไทยและพากย์ไทยได้ที่ TrueID นะคะ มีจำนวน 30 ตอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ไว้ด้วยค่ะ และเรามีเพจ Facebook กับ TWITTER ด้วย สามารถค้นหาคำว่าจำซีรีส์ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ